อะไรอะ่ะเอาดอกกุหลาบขาวมาแล้วยังไงต่อเอามีดหั่นหั่นหัน่นหั่นตรงลําต้นแล้วยังไงต่อเอาไปแช่ในน้ําที่มีสีผสมอาหารแล้วยังไงต่อรอไปเรื่อยๆแล้วทําไมอะ่ะเฮ้ยอะไรครับเนี่ยถ้าเกิดเราดอกกุหลาบไปแช่ในน้ําที่มีสีผสมอาหารดอกกุหลาบมันจะเปลี่ยนสีได้โอเคครับอาดัดแรกผลด้ไปซื้อดอกกุหลาบขาวกับสีผสมอาหารมันเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน โอเคครับต่อไปผมจะทำการหั่นตรงลำต้นของดอกกุหลาบนะครับทุกคน<ะ>โอเคครับตอนนี้ผมไนดะ้หั่นดอกกุหลาบเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนี่มันจะเป็นแบ่งอออย่างี้นะครับทุกคนเป็นสองซีกโอเคครับต่อไปผมจะแกะสีผสมอาหารมาเทใส่ในแก้วที่ผมมพงซื้อมานะครับทุกคน โอเคครับตอนนี้ผมได้แกะสีผสมอาหารเทลงในแก้วแล้วน,นะครับทุกคนต่อไปผมจะเอาน้ำที่ซื้อมาเทลงไปในแก้วน,น,นะครับโอเคครับตอนนี้ผมได้เติมน้ำลงไปในแก้วเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนตอนนี้น้ำก็จะเป็นสีแดงกับสีเขียวน,น,นะครับทุกคนต่อไปผมจะเอาดอกกุหลาบสีขาวมาแช่ในน้ำที่มีสีผสมผาานนะครับทุกคนแล้วเราจะมาดูกันนะว่ากุหลาบมันจะเปลี่ยนสีจริงไหม ถึงแล้วทุกคนรอพรทั้งสามสองหนึ่งเฮ้ยดอกกุหลาบมันเปลี่ยนสีจริงครับทุกคน